คือถ้ามันไม่ work นะ คนรวยทุกคนในประเทศนี้เขาไม่ทำหรอกครับ เจ้าสัวแทบทุกคนทำนวดทำสปาหมดครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ 100% จบจากโรงเรียนนี้มีงานทำทุกคน เพราะโลกใบนี้มันขาดแคลนคนที่อะไรครับ มีความรู้ความสามารถครับ มันมีคนไม่มีความรู้ความสามารถหรือแบบเป็นแบบของปลอมมาเยอะมากแล้วครับ มันก็ไม่แปลกที่พวกเขายังดิ้นรนหางานกันทำครับ แต่ถ้าวันนี้คุณมีความรู้มีหนึ่งสมองสองมือ และหัวใจที่เป็นนักสู้ แต่คุณต้องจริงจังกับความรู้นะครับ ใครหลาย ๆ คนที่ตัดสินใจเริ่มเรียนที่โรงเรียนสอนนวดในคอมเมนต์เนี่ยเรื่องงาน เรื่องรายได้ เดี๋ยวมาเองครับ ประเทศนี้ยังขาดแคลนตำแหน่งอาชีพนวดอาชีพสปาอีกเยอะมากสายขาวนะครับ และรายได้ผมบอกเลยนะ 23,000 ถึง 30,000 ต่อเดือนนะมันหาได้ครับในอาชีพนี้ขั้นต่ำๆนะครับ แต่คราวนี้ถ้าพวกเราอยากจะมากกว่านั้นนวดชั่วโมงละ1,000 2,000 3,000ทำได้ อะไรก็ตามที่มีคำว่าหมอดีทุกอาชีพ
ผมเป็นหมอนะ
ผมถึงมาหาหมอ
เพราะอะไรก็ตามที่มีคำว่าหมอครับ ถ้าคุณซื่อสัตย์และตรงไปตรงมารับผิดชอบต่อคำว่าหมอให้ดีนะครับคำคำนี้จะตอบแทนคุณ ให้คุณมีงานทำตลอดชีวิต ให้คุณมีรายได้ตลอดชีวิต ไม่มีวันตกงาน จริง ๆ นะ แต่ต้องเป็นหมอนวดที่แท้จริงคำต่อไปอ่ะหมอดู หมอดูเมืองไทยทุกคนแม่งรวยหมด
ฟันธงครับ
นะครับ จะรวยมากรวยน้อยก็อีกเรื่องเหมือนกัน หมอนวดก็เรื่องเดียวกันอ่ะต่อไปอีกคำหนึ่งก็ได้อ่ะอันนี้ก็เหลือเชื่อนะ หมอผี
ผีน่าจะงงว่ะ
โคตละรวยพี่เงินเต็มกระเป๋าสนใจเรียนดูได้ในคอมเมนต์เลยครับกิงกลางไปได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ เป็นโรงเรียนที่หมอไมเคิลแนะนำเลยนะครับ คือผมมาเป็นวิทยากรได้รับเชิญเป็นวิทยากรสอนที่นี่ ผมอะหมอไมเคิลเลยจะรู้เบื้องหลังทั้งหมด พอเรารู้เบื้องหลังอะคือพนักงานผมกว่า100ชีวิตคือผมเป็นเจ้าของร้านสปาเนาะหมอไมเคิลอะพนักงานผมกว่า100ชีวิตอะมาจากโรงเรียนนี้หมดเลย และไม่ใช่ผมคนเดียวนะ อีกเป็นเกือบร้อยแบบอีก100สาขา ก็มาจากที่นี่หมด คือถ้าวันนี้คุณต้องการรายได้ประมาณนี้ป่ะ 23,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือน คือขั้นต่ำวันนี้คุณเป็นพนักงานประจำทำงานบริษัททำงานนู่นนี่นั่นน่ะสมมติอยากจะเปลี่ยนรายได้จาก 30,000 บอกบางคนบอกเฮ้ยหมอพี่ยังไม่ถึง 20,000 เลยต่อเดือนเนี่ย ไม่เป็นไรเราคิดใหญ่ไว้ก่อน
Okay.
ถ้าสมมุติตอนนี้ทุกคนอ่ะอยากจะอัปเกรดจากรายได้เท่าไหร่ไม่รู้ไปเป็น 30,000 หรือ 40,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าวันนี้หมอไมเคิลบอกเฮ้ยอาชีพนวดอาชีพสปานะครับใช้เวลาเรียนอย่างน้อยประมาณสัก30 กว่าวันเนี่ยทำให้พวกคุณมีรายได้ 23,000 ถึง 30,000 ต่อเดือน ขี้หมูขี้หมาคือคุณต้องได้ ถ้าไม่ได้ผมไล่ให้ไปทำที่อื่นครับไล่ไปทำอาชีพอื่นไปเลยครับและทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเรียนจากโรงเรียนสอนนวดในคอมเมนต์ที่หมอไมเคิลแนะนำนะครับคุณจะได้ค่าเรียนคืนตั้งแต่30 วันแรกที่ไปทำงาน คือบางคนเนี่ยจะถามว่าเฮ้ยหมอพี่จะมีงานทำไหมมีงานทำไหมมีทำงานทำไหมไม่ต้องไปคิดเยอะครับ 100% จบจากโรงเรียนนี้มีงานทำทุกคน
Nice.
อันนี้คือแนะนำคือคุณจะเรียนหลักสูตรไหนก่อนก็ได้ จะเรียนไทยตัวเดียวก็ได้ เรียนออยตัวเดียวก็ได้ หรือเท้าตัวเดียวก็ได้ อย่าไปเชื่อในโซเชียลนะครับ ที่เขาบอกเรียนเนี่ยไทยเท้าออย1วิชาได้2ใบประกาศ อันนี้ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้คือพื้นฐานในการที่ใครอยากจะเริ่มเรียนนวดเข้ามาเรียนนวดเรียนสปาหรือสาย wellness นะครับ คุณต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องไม่งั้นคุณจะถูกหลอก เพราะใน TikTok ในอะไรก็ตามเอา TikTok แล้วกัน ไม่มีโรงเรียนสอนนวดมาไลฟ์สดสอนพวกคุณแบบที่ผมสอนตอนนี้ ถ้าคุณเรียนไทย นักเรียนจะต้องได้2ใบประกาศ
Okay.
2ใบประกาศนี้หมายความว่าไง นี่เลย อันแรกคือใบประกาศภาษาไทย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีการขายใบประกาศมันผิดกฎหมาย ใบประกาศภาษาไทยนะครับ นักเรียนสามารถเอาไปขึ้นทะเบียนหมอได้ หรือเขาเรียกใบชมพู คือใบนี้ใบชมพู เห็นตาครุฑไหมครับ ออกโดยกระทรวงสาธารณสุข ไปขึ้นได้เองเลย ได้ด้วยตัวเองเลยอย่าถูกหลอกว่าเฮ้ยไปขึ้นไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่กล้าพูดกันแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวโรงเรียนออกให้ ผมบอกเลยไอ้โรงเรียนนั้นไม่ใช่โรงเรียนจริง อย่าไปถูกหลอกนะครับ ว่าเฮ้ยเรียนที่ฉันนะคะ เรียนที่ผมนะครับ ได้2ใบ คือใบประกาศกับใบทะเบียนสีชมพู แล้วเขาก็บอกว่าไม่จำเป็น พวกคุณนักเรียนไม่ต้องไปขึ้นเอง นั่นแหละครับหนีให้ห่างๆนวดออยหรือนวดน้ำมัน
Okay.
คุณจะต้องได้อีก2ใบประกาศนะครับ นวดเท้าคุณต้องได้อีก2ใบประกาศ รวมกันเป็นกี่ใบแล้วครับ6ใบประกาศ นะครับ ทุกวันนี้เจ้าของร้านรู้กันหมดครับ ว่าตื้นลึกหนาบางเป็นยังไง แต่ทุกคนก็พยายามที่จะหาวิธีทางออกของตัวเองนะครับ ฉะนั้นมันต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ หรือสาเหตุก็คือตัวพวกเรานี่แหละที่สนใจอยากจะเข้ามาในวงการมือใหม่ทุกคน คุณจะต้องรู้ว่าเฮ้ยมันมีพวกไม่ใช่โรงเรียนจริงๆอยู่ในโลกใบนี้นะครับ และเขาพร้อมที่จะสูบเลือดสูบเนื้อพวกคุณ ไอ้วิชาความรู้ที่เขาสอนน่ะมันเพียงแค่เศษเสี้ยวของศาสตร์การนวดแผนไทยจริงๆเท่านั้น ฉะนั้นความรู้พื้นฐานคุณต้องรู้ว่าถ้าคุณจบไทยน้ำมันเท้าคุณจะได้6ใบประกาศ ถ้าที่ไหนบอกเรียนไทยเท้าออยเนี่ยชอบพูดกันเยอะเรียนไทยเท้าออยไทยเท้าออยได้2ใบประกาศรู้ไปแล้วมันผิดกฎหมายครับไทยเท้าออยเท่ากับ3วิชานะครับ ถ้าคุณได้ไทยเท้าออยคุณจะได้ถ้าคุณเรียนไทยเท้าออยคุณได้6ใบประกาศเอาใบประกาศภาษาไทยไปขึ้นทะเบียนหมอได้เลยใบชมพูเนาะใบชมพูที่ทุกคนอยากทำงานเนี่ยใบทะเบียนหมอหรือใบสพศ14ส่วนใบประกาศภาษาอังกฤษนะครับใบประกาศภาษาอังกฤษนะครับนักเรียนสามารถเอาไปใช้สแตมป์กงสุลและไปทำงานต่างประเทศได้เลยไม่ต้องไปเรียนอะไรเพิ่มแล้วนะครับวันนี้ลูกศิษย์ผมนะครับคือผมมีวิทยากรสอนนะคือไม่ใช่ลูกศิษย์ตรงๆหรอกนะครับนักเรียนเยอะมากนะครับที่ไปทำงานประเทศอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสนู่นนี่นั่นก็ใบประกาศจากโรงเรียนสอนนวดจริงๆภาษาอังกฤษอะที่เขาให้ฟรีๆเนี่ยไปสแตมป์กงสุลแล้วก็ไปทำงานเลย
ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ